สรุป quest กิจกรรมเหล่าผู้กล้าในตำนาน ต้องเลือกเส้นทาง2เส้น quest เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer โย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 นะฮะวันนี้จะมีกิจกรรมใหม่เริ่มตอน 10 โมง นะครับผม นะฮะคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการทำ quest จากการหมุนเสานะฮะ Field Research Task นะฮะหรือว่างานวิจัยภาคสนาม นะฮะก็คือ quest จากการที่เราหมุนเสาได้ ซึ่งจะเริ่มเปลี่ยนนะครับคือจะเริ่มหมุนได้ตอน 10 โมง นะครับ มีอะไรบ้างมี 3 อย่าง จับโปเกมอน 8 ตัวนะฮะได้จับสโลโปกนะฮะจะได้ จับสโลโปกนะฮะกาลาเลียนนะฮะร่าง 2 เขา PVP ได้นะเอาไป PVP ได้IV 100ที่ 525นะจำง่าย 525นะฮะ trade โปเกมอนจะได้ Rare Candy 1 เม็ดนะฮะ Rare Candy ก็เอาไว้ใช้แทน candy โปเกมอนตัวไหนก็ได้ที่เราขาดนะครับ ซึ่งมีคนถามผมว่าเอาไปใช้กับตัวไหนดีนะครับถ้าตอบภาษาบ้านๆหรือเพื่อนกันก็แล้วแต่มองนะครับแล้วแต่มองเลยนะครับ คือจะเอาไปใช้ตัวไหนตัวที่เราขาดอะตัวไหนก็ได้นะครับ มาบางคนบอกเอาไปใส่นกได้ไหมก็ได้นะครับก็ได้เพราะว่าเราขาดก็เอาไปใส่มันไม่ผิดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหมุนเสาแล้วได้ incense นะฮะจะได้ rare candy 3 เม็ด Stardust 1,500 นะครับ incense ก็คือน้ำหอมนะฮะก็เปิดใช้น้ำหอมมาแหละ จะรายวงรายวันอะไรก็น่าจะได้มั้งนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีงานวิจัยงานหนึ่งนะครับที่จะขึ้นมานะ ให้เลือก นะว่าคุณจะไปสายดาบหรือสายโล่ประมาณนั้น งานวิจัยแรกก่อนนะฮะมันจะขึ้นมานะฮะมันจะบอกว่าให้จับโปเกมอน8ตัวแล้วจะได้จับ เจ้าสคูเวตนะครับ กระรอกนะฮะ reward ใหญ่จะได้ บอลแดง8ลูก XP 800นะ Stardust 8,000 นะฮะสมกับจะเป็น Gen 8 เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมีหน้าจอมาให้เลือกดาบหรือโล่แล้วเดี๋ยวคุณไปรอดูในอินเทอร์เน็ตหรือใน Facebook ได้เลย มันจะมีคนถามว่าเลือกอันไหนดีครับนะฮะซึ่งเดาได้เลยว่าคนพวกนี้ไม่ได้ติดตามช่องเรา <laughs> คนที่ติดตามช่องเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเลือกอันไหนดีนะครับอ่ะว่าไป นะฮะก็ ถ้าเลือกสายดาบอ่ะเลือกสายดาบจริงๆเหมือนกันหมดนะครับ quest เหมือนกันหมดเปลี่ยนแค่ตัวโปเกมอนนะครับเลือกสายดาบนะฮะใช้เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอน8ครั้งจะได้ incense 1อัน นะน้ำหอมมาแหละ เพิ่มพลังโปเกมอน8ครั้งจะได้จับคอฟฟินนะฮะ จับโปเกมอน8ตัวนะฮะจะได้จับ Great Ball ได้ Great Ball 8ลูกนะฮะได้จับกาลาเลียน ดารุมะกะ XP 800 Stardust 800 นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็จะมี step ที่ 2 ขึ้นมานะฮะเดิน 3 กิโลจะได้ราสเบอร์รี่ 8 เม็ด ใช้น้ำหอมนะฮะจะได้จับไดโน่ จับโปเกมอน 8 ตัวจะได้ Ultra Ball 8 ลูกนะฮะ reward ใหญ่จะได้จับลาเฟส XP 800 Stardust 800 นะครับ แล้วถ้าคุณเลือกสายโล่นี่สายโล่ก็เหมือนกันเลยครับทุกอย่างเหมือนกันหมดยกเว้น reward ตัวนี้นะฮะจะได้จับกาลาเลียนโพนิตะ นะใช้น้ำหอมก็จะได้จับลาวิต้านะฮะ reward ใหญ่จะได้ วาราบี้ตัวนี้ PVP ได้ด้วยนะเก่งด้วยนะตัวนี้นะอันนี้ก็ PVP ได้อันนี้ไปตีบอสตียิมนะฮะส่วนข้างบนก็ไดโน่ก็ร่าง2 PVP ได้ดารุมะกะก็ไปตีบอสตียิมได้นะ ประมาณนั้นอ่ะก็เลือกได้ว่าชอบสายไหนดาบหรือโล่นะครับ Collection Challenge ก็จะแยกออกเป็นสายดาบสายโล่เหมือนกันนะครับถ้าคุณเลือกดาบไปแล้วนะครับ เขาจะบอกว่าให้ไปหาจับนะฮะ การาเรียนดารุมะกะสวอริก โกทิต้าซีดดอทสกากี้กูคีสกอบานี่แล้วก็ซับโบ reward ใหญ่ได้ XP 1000 ได้จับสกูเวตนะครับ โปเกมอนเหล่านี้ จะออกมาจากน้ำหอมถ้าคุณเลือกสายดาบนะครับ แล้วมันจะมีให้ trade <coughs> quest จะให้ trade ก็คุณต้องหา trade สปริซีโซลาริสโลแทดนะครับคอกกัง นะ ซึ่งก็ไปหากับคนสายโล่นะครับ reward ใหญ่ได้ XP 5,000 ได้จับลาวิต้า เห็นไหม ถ้าคุณเลือกสายโล่ นะฮะน้ำตัวที่เขาให้จับก็คือกาเลเลียนโพนิตะสปริซีโซโลลิสโลแทดคอกกัง กูคีนะสกอร์บันนี่แล้วก็ซับเบิลเหมือนกันนะฮะ X ไอ reward ได้เหมือนกัน XP 1000 แล้วก็จับกระรอกนะครับ ก็คือคนที่เล่นสายโล่น้ำหอมจะออกมาคือตัวพวกนี้ นะส่วนคนที่เล่นสายดาบน้ำหอมจะออกมาคือตัวพวกนี้ เนี่ยแล้วเขาก็เนี่ยฮะซับเบิลซีก็คือตัวนี้นี่เห็นไหมคนสายดาบเขามีสายโล่ สายดาบต้อง trade สายโล่เขามีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ย้อนกลับไปดูคลิปแรกนะที่ผมทำเมื่อวานนะครับแล้วสายดาบสายโล่นะครับก็หาแลกสวอลิกโกทิต้าซีดอทสกากี้ก็คือ หาแลกกันนะครับและการแลกเนี่ยนะครับ คุณต้องอยู่ใกล้กันในระยะ100เมตรนะครับ reward ใหญ่เนี่ยจะได้ XP 5,000 แล้วก็ได้จับไดโน่ด้วยนะครับ ก็อยู่ใกล้กันในระยะ100เมตร trade แล้วไม่สามารถเอาคืนได้ นะครับ trade แล้วไม่สามารถเอาคืนได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมีอันนี้ฮะซาเชียนปล่อย shiny มาแล้วก็เห็นเช้านี้ แถบนิวซีแลนด์ยังมี bug นะครับ คือจับได้ shiny แต่โมเดลที่ปรากฏในภาพไม่ใช่ shiny <laughs> นะฮะขยันหาบั๊ก <laughs> นะอ้าวประมาณนี้ครับผมก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างสนุกนะครับใครไม่มีเพื่อนเทรด ไอ้นี่ก็อาจจะไม่ได้เนาะไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรครับปล่อยมันไปไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะ เขาก็แค่อยากทำกิมมิคมาให้เทรดให้อะไรเงี้ยนะฮะส่วนจะเลือกสายดาบสายโล่ก็เลือกได้เลยไม่มีผิดอยู่แล้วนะครับไม่มีผิดอยู่แล้วคุณชอบตัวไหนอยากได้ตัวไหนก็ตามนั้น นะครับผมโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ